เอาบ่เนี่ยคนได้บ่
ขาหมูไว้
เออจังครับ
โอ้ย ที่เขา ที่เขา ที่ไหนมันกี่
ลาขาเก
เอาเนี่ย เอาบุ้งครับ
พักยุ่งหลังมึงแล้ว
นี่นี่ดิ
พักอยู่ข้างหลังมึง
นี่บ้าง
เอาพักบุ้งมันไม่พักบุ้ง
เป็นไงน้องนะว่าสบายดี
สบายดีครับอ่ะ
ดูแลลูกเข้าดีๆเด้อ ลูกมูเข้าเนี่ยเบิ่งให้ดีๆไว้
เฮ้ย
เข้าไปร่วมกันเนี่ย
เออนั่นแหละ
ไอ้อีได้ลูกนี่ลูกใส่
ผู้ชายตัวน้อง
เฮ้ยลูกพวกเราได้ผู้ชาย
มึงใช้คำว่าลูกผู้เรา
พวกเราได้ลูกผู้ชาย
ไหนวะสมัครนะ อย่างพวกสุกิน
ที่ไหนเขา
แข็งมา โค้ย
ที่ไหน
ยืนบ่นั่งบ่ครับ
โอ้หอน
เขาหลายคนเสียบพี่น้อง
เขาหอนพอดีถึงแดด ที่ไหนครับยำเรือ
ข้าวกล่องข้างใน ข้าวกะเพราเนื้อ
กันเขาเย็นกับบ่เคยแสบมันบ่เขามากับนอนบ่ แล้วกันมากคนแห้งเนี่ยไปกินตากแดด
ดูด้วยพี่พี่ดูด้วย
คือว่าตากแดด
เดินจะไม่ได้ปักโก
อ๋อไฟมันแห้งไฟมันแห้งไฟมันแห้ง กำลังดีกำลังดีกำลังดี อันนี้ย่างเนื้อพี่น้องย่างเนื้อ อันนี้ไข่หำมัน แต่ว่าคุยบ่มี วันนี้มาเฮ็ดกินนะครับ บ้านหัวหน้าครับนะ ครับ
ไข่ที่ไหน
ฮะ ลั่นปดเลยปะ
อย่ามีอย่าปวด ใช่พวกมึงอยากได้ของขามึงได้ควาย อยากได้อยากได้ของขามึงได้ได้ของขามึงอยากอยู่
พ่ออยากกันพ่อพ่อพ่ออยากว่างกันพับเข่าเลยดิ
นี่แหละครับพี่น้อง อ่ะ
ไอ้ดุย มึงอย่าให้
สิบแดก
เลือดตกใจเนี่ยดิไอ้สัตว์ ใส่ส้มตำได้ไง
ฮะ พริกปุ่มใส่พริกปุ่ม
ใกล้นั่งใกล้พี่อีทเนี่ย
นี่วะพริกปุ่ม
เอ้านั่งใกล้ๆพี่อีท เรานั่งอยู่กับพี่อีท คนที่ผีคุ้มเนี่ยเพราะว่า ลองดูนะฮะ ประแดก ผมต้องกินไหนลูกหมอกินก็โตไหนหมอแก้วว่าหรือยัง การเลย
เลย
ดูหัวดูหัวมาแดง
เฮ้ยเฮ้ยมึงอย่าห้ามห้ามเออ ถ้ามึงรักพี่ก็ใส่ปากพี่นิดเออพอเลย
เฮ้ยเฮ้ย
ไอ้สัตว์เอ้ย
เอาของเนื้อไปนี่หน่อยไป
เออว่า
เอาแก้วเลย
ไปเอามาแผนกตอนนั้นกูจะได้ไอ้สัตว์
คนอีสานคือข้าวนะครับผัก ต้องมาเป็นอันดับหนึ่ง ผักต้องถึงนี่
แล้ว
วันนี้มีแพรวมีละ มีแพรวมีละ
เรา
มีดาว มีหนอ
มีหนอกเหรอ
เอา ขอบคุณหลายๆพี่น้องแล้วฝากเพลงของพี่ฝ่ายอีแน่
ไปย่างไอ้คุณแม่
กวนตีน
นี่ครับนี่ครับเนี่ย
กำลังกำลังกำลัง
ครับ
เร็วๆนี้ทางสองฮักคนเอง
คุณแม่ครับเอาเหมือมาคุณแม่เนาะมันไม่เหนียวนะแม่เนาะ
ขอบคุณไปแซ่
คนก้อยมาเมาดิ
ผมป้าน้อยยี่สิบเก้าเมษายน
วันนี้ปักโก้ก็เอากบมาด้วยนำ
เจอหนังดี
ฮะ
นี่ห้า
วันนี้เอากบมาจากโล
ยี่สิบเก้าเมษายนเจอกันครับส้มปลาน้อยปีนี้ครับ
วันนี้มาเอากบมาวันนี้สามโล สามโลนะวันนี้มาเอากบ
ตัวเป่งๆ
อ่ากบไปเปง
โอ้
เออ
ยกันโลเขาสี่สิบปีกันนะ
ทอดสุดยอดเลย
นี่
พ่อ
ครับไอ้เมตตาให้บริการที่จริงเลยครับ
ว่าพอกันอยู่เอ่อบ้านบึงชลบุรีครับบ้านบึง
บ้านนึงบ้านไหนก่อน
บ้านบึงบ้านบึง
มันมึงมันมึงมันมึง
ปวดตีนกูเด้อ บ้านบึงบ้านบึง
นี่นะครับฝากไว้แล้วนะครับเด้อ อ่ะ เอาที่ของ
เดี๋ยวจะพาไปกินก้อยกุ้งอยู่บ้านบึง
กินให้กินมันแห้งมันแห้งมันแห้ง
คนจะหากุ้งก้อยกินเด้อ
บ้านบึงมา
กุ้งก้อยเนาะ
โอ้ยปูไหม
ยอดเลยปู
เนี่ย
ไม่นะ
ปูปูมันเป็นปูปูเข้มป่ะปูปูปูจืดปูจืดเนาะ
กินแต่ปิ้งกบแน่เลยบ่เข้มครับ
กบนั่นเนี่ยเขาแซกนั่นกบนั่นน่ะนะ กบเอามาให้กบอัวเอามาให้เบิดน่ะ
นกก็มีวะ
แม่น มันเหมือนกบเลยนะ
เอานะ ทำยังไงอืมอืม
โอ้ยพี่สิงห์ไปหาอาจารย์อ่ะ
อืมอืม
มันเพิ่งกินนี่
กินก้อยก่อนนะกินอัน
เว้ยจักเป๊กแน่ละเว้ย
เอาไหมเอาเอาไหม
เออ ว่าเท่ละป้าให้กันกินด้วยเว้ย กินป้า
กินข้าวยังอ่ะ
เอาผมเดี๋ยวนี่ก็ได้พ่อเอาไว้ก่อน
เอาละอืม
ผมจะปีตัวอีกมันกินแซ่บเนาะ
ฟังเสียงอ่า
แม่นบ่โยแม่นบ่ จานยุ่น
ครับผม
อาจารย์ได้หน่อยอาจารย์คอยคอยจะตอนนะ
ครับ
โอ้มันมันสองเกี่ยวเลย ตัวอาจารย์ได้สุดนะ
เดี๋ยวบักโก้
ขึ้นต้มมัน ต้มใส่ซ่า
มา
กลับมา
คุณแม่